นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะระบุถึงการซื้อขายไฟฟ้าให้กับเมียนมาบอกว่าเป็นการทำสัญญาปีต่อปีแต่เมื่อเกิดปัญหาขึ้นมีการจ่ายไฟฟ้าให้กับขบวนการ call center จำเป็นจะต้องทบทวนตรวจสอบก่อนระงับการจ่ายไฟฟ้าใน2พื้นที่ชายแดนติดกับอำเภอแม่ระมาดและอำเภอแม่สอดจังหวัดตากตั้งแต่ 5 มิถุนายนปีที่แล้วค่ะ
จริงๆจุดที่เราดำเนินการทั้งหมด 4 จุดเนี่ย มีสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2นะครับแล้วก็มีชายแดนในเมืองเมวดี อีกส่วนหนึ่งเป็นที่อำเภอแม่ระมาดกับอำเภอ แม่สอดนะครับ ส่วนที่เมียวดีกับส่วนที่ตรงสะพานมิตรภาพไทย พม่าเนี่ยเมียนมากับเราเนี่ย เป็นพื้นที่ที่มีการใช้งานอยู่จริงแล้วก็มีพี่น้องประชาชนใช้งานอยู่จริงตรงนี้หลังจากตรวจสอบแล้วเราก็ไม่ได้มีการปิดกั้นอะไรนะครับก็ยังปล่อยให้ดำเนินการได้ปกติแต่ส่วนที่มีปัญหามันคือที่อำเภอแม่ระมาดกับอำเภอแม่สอดเนี่ยอันนี้ก็เป็นแหล่งที่มี การพนันออนไลน์นะครับแล้วก็มี call center ที่อยู่
พลตรีธนาทิพย์สว่างแสงโฆษกกระทรวงกลาโหมชี้แจงว่าเดิมมีการทำสัญญาซื้อขายไฟฟ้าข้ามแดนในพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมา 4 แห่งโดย 2 แห่งยังคงจำหน่ายไฟฟ้าให้กับพื้นที่จังหวัดเมียวดีซึ่งติดกับบริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 และบ้านห้วยม่วงอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพื่อใช้ในการดำรงชีวิตของชาวเมียนมาส่วนพื้นที่ที่ถูกระงับการจำหน่ายไฟฟ้า 2 แห่งคือพื้นที่ เคเค พาร์คติดกับบริเวณบ้านแม่กุใหม่ท่าสองยางอำเภอแม่สอดจังหวัดตากและพื้นที่ชเวโกโกติดกับบ้านวังผาอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากค่ะซึ่งในพื้นที่ดังกล่าวเป็นแหล่งที่ตั้งที่คาดว่าจะเป็นแหล่งการพนันผิดกฎหมายรวมทั้งเครือข่ายอาชญากรรมทางไซเบอร์และขบวนการคอลเซ็นเตอร์
พลตรีธนาทิพย์ย้ำถึงการจัดการสัญญาณอินเทอร์เน็ตในพื้นที่ตามแนวชายแดนนะครับซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญครับในการดำเนินกิจการได้รับการตรวจสอบและควบคุมอย่างเข้มงวดโดยหน่วยงานความมั่นคงร่วมกับกสทช.ดำเนินการลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับกรณีการทำสัญญาอย่างถูกต้องจะทำการถอดจานส่งสัญญาณแต่ยังคงเสาสัญญาณเอาไว้นะครับส่วนกรณีที่ลักลอบติดตั้งจะทำการรื้อถอนเสาสัญญาณและจานส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตครับรวมไปถึงการตัดสายสัญญาณที่ลักลอบข้ามแดนในพื้นที่ชายแดนนะครับเช่นจุดที่เจอเยอะก็คือที่ตำบลวาเล่มอำเภอพบพระจังหวัดตากเพื่อป้องกันผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่ครับและลดปัญหาการใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ผิดกฎหมายครับ